ใครกำลังมองหาที่เที่ยวภาคเหนือไปชมหมอกสวยๆ ตามชิวๆมาทางนี้เลยฮะ คลิปนี้จะมาชี้เป้า 5 จุดชมหมอกสวยปังให้รู้จักกัน เริ่มต้นที่เขาค้อภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์ พิกัดเที่ยวสุดฮิตของภาคเหนือตอนล่าง ที่เราสามารถเที่ยวได้ยาวๆ ตั้งแต่ฤดูฝนไปจนถึงฤดูหนาวเลยทีเดียวฮะ ที่นี่โดดเด่นในเรื่องของอากาศอันเย็นสบาย หมอกขาวสวย แล้วก็ทิวทัศน์ของขุนเขาอันเขียวชอุ่ม พูดถึงโซนเขาค้อกันก่อน บริเวณนี้จะมีวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วเป็นจุดแลนด์มาร์คครับ ที่นี่สามารถมาชมวิวเขาค้อกันได้แบบ 360 องศาเลย แล้วก็ยังมีร้านอาหาร ร้านกาแฟ และที่พักวิวดีในเขาค้อที่มีไอหมอกมาเยือนถึงที่อีกเพียบ ส่วนภูทับเบิกจะเป็นภูเขาที่นักท่องเที่ยวนิยมมากางเต็นท์ชมหมอกกันในช่วงฤดูหนาวครับ มีอีกไฮไลท์ก็คือไร่กะหล่ำปลีที่ชาวบ้านปลูกขาย เราสามารถมาเดินเที่ยวชมแล้วก็เก็บกะหล่ำสดๆกันได้ด้วย ไปชมทะเลหมอกยามเช้ากันที่ดอยผาตั้งจังหวัดเชียงรายกันบ้าง ที่นี่อยู่ในตำบลปอ อำเภอเวียงแก่น มีความสูงจากระดับน้ำทะเลราวๆ 1,800 เมตร บนดอยผาตั้งนี้ ถ้ามาแต่ช่วงเช้าตรู่จะได้เห็นทะเลหมอกสีขาวสวยงามมากๆฮะ ส่วนถ้าใครมาในช่วงเย็น นอกจากจะมีพระอาทิตย์ตกสวยๆให้ชมกันแล้ว ก็ยังเห็นวิวแม่น้ำโขงและมองเห็นภูชี้ฟ้าจากไกลๆได้อีกด้วย อีกจุดชมหมอกของภาคเหนือ ชิวๆขอยกให้กับดอยเสมอดาวจังหวัดน่านเลยครับ ที่นี่นอกจากจะมีทะเลหมอกให้ชมแล้ว ก็ยังเป็นจุดกางเต็นท์นอนดูดาว ตามล่าทางช้างเผือกอีกด้วย ขึ้นชื่อเลยล่ะฮะว่า เป็นสถานที่ดูดาวที่สวยที่สุดในเมืองไทย โดยเฉพาะในช่วงหน้าหนาว มาเตอร์มาแอลจังหวัดเจียงใหม่กันบ้าง กับยอดเขาที่สูงที่สุดในเมืองไทยอย่างดอยอินทนนท์ซึ่งเป็นอีกจุดชมหมอกที่ฮิตฮอตมากๆฮะ แถมยังมาเที่ยวได้ตลอดทั้งปี พิกัดดูหมอกของที่นี่ก็คือจุดชมวิวกิ่วแม่ปาน ที่มีทั้งจุดชมพระอาทิตย์ขึ้น ซึ่งขับรถมาจอดได้ถึงที่ แล้วก็อีกจุดที่ต้องเดินเท้าเข้าไปสักหน่อย แต่วิวปังหมอกสวยคุ้มเหนื่อยแน่นอนครับ นอกจากนี้แถวดอยอินทนนท์ก็ยังมีที่เที่ยวน่าแวะอีกเพียบ ทั้งเส้นทางศึกษาธรรมชาติอ่างกา พระมหาธาตุเจดีย์นพเมธนีดล หรือว่าจะไปแวะที่สถานีเกษตรหลวงอินทนนท์ก็ได้ เรียกได้ว่ามาแถวนี้เที่ยวเพลินสุดๆ สุดท้ายไปสวิตเซอร์แลนด์แดนสามหมอกอย่างปางอุ๋งจังหวัดแม่ฮ่องสอนกันครับ ไฮไลท์ของที่นี่คือการมาชมทะเลหมอกยามเช้าที่ทะเลสาบในช่วงหน้าหนาว และมานั่งแพชมวิวสุดอากาศบริสุทธิ์ แถมยังมีที่พักริมทะเลสาบ แล้วก็ลานกางเต็นท์ใต้ทิวสนให้มาพักกันแบบฟินๆได้ด้วย อยากไปเที่ยวกันแล้วใช่ไหมใครอยากให้ชิวๆช่วยจัดทริป หรือว่าหาที่พักสวยๆให้ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ทุกช่องทางของชิลไปไหนเลยนะครับ